สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ของผมก็ตัวนี้คือเจ้าหมอเสงนะครับ หมอเสงก็ ตัวที่ชนล้าน กับกอเพชรบูรพา ที่สนามทายาทมังกรนะครับ ตอนนี้กำลังเข้า ผสมกับน้องสาวเสือคิมครับ เจ้าเสือคิมก็พี่ชายครับ พี่ชายของแม่นี้ครับ ก็ เป็น ตัวที่ชนะล้านครับ แห่งซุ้มตบเด็กเหมือนกันครับ หมอเสียงนี่ก็ตบเด็ก นะครับ ใครที่ชื่นชอบปลาก๋อย ซุ้มนอกกระแสนะครับ นอกกระแสครับไม่ดังนะครับ แต่ก็ยังชนล้านตลอดนะครับ ก็ติดตามได้ครับ คู่นี้ผมคิดว่า น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ